สวัสดีค่ะ นักเรียนเกรดซิกทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ teacher ดวงใจเหมือนเดิมนะคะ กับวิชาคัดสปีดบอลไทยนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็น EP ที่ 15 แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะคัดตัวพอพาน ฟอฟัน พอสำเภาแล้วก็มอม้านะคะ วันนี้เราจะคัด 4 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนเตรียม สมุดฝึกแล้วก็สมุดคัดปากกาคัดสปีดบอลต่างๆนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็ จะคัด ตัวพอพานนะคะก็คือตัวนี้ นะคะ แล้วก็จะมีตัวฟอฟัน พอสำเภาแล้วก็มอม้านะคะ ที่เราจะคัดในสัปดาห์นี้ ซึ่ง teacher ก็จะบอกเสมอว่าให้เราคัดแล้วก็ฝึกมือในสมุดฝึกเล่มนี้ก่อนนะคะ เล่มสีน้ำเงินหรือว่าเล่มสีม่วงที่นักเรียนคัดซ้อมมืออยู่แล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเปิดเข้ามาด้านในเนาะ นี่อันนี้คือสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราคัดไปนะคะ สัปดาห์นี้ teacher ได้เตรียมหน้ากระดาษไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเป็นช่องอันนี้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ teacher ก็ได้เขียน 1 2 3 ไว้เรียบร้อยนะคะ นี่แบบนี้เลย แบ่งหน้ากระดาษนะคะต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะมาเขียนเป็นครั้งที่นะคะ ครั้งที่ก็จะเป็นครั้งที่2นะคะ เขียนตรงเลข1ครั้งที่2แบบนี้นะคะ จากนั้นเขียน วันที่นะคะ วันที่นะคะ เขียนตามวันของแต่ละคนที่เรียนนะคะ ของแต่ละห้องนะคะสำหรับ teacher ก็จะ เขียนตามวันของคนที่เรียนวันจันทร์นะคะ วันที่8นะคะพอจุด ยอจุด64แบบนี้ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ขีดเส้น ด้วยปากกาแดงตรง ครั้งที่ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มคัดนะคะ ก่อนที่เราจะคัดทุกครั้ง teacher ก็จะบอกเสมอว่าให้นำกระดาษมารองก่อนนะคะ อย่างนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะคัดตัวพอพาน ดูเป็น แบบเนาะ ประมาณนี้นะคะ ตัวพอพาน เริ่มจากช่องนี้นะคะ ช่องแรกเราจะเว้นไว้นะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ อันนี้เชอร์จะเว้นแค่1ช่องนะคะ เพราะว่าเราจะได้ฝึกมือ เยอะขึ้น แบบนี้ คัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน นักเรียนไม่ต้องรีบนะคะ เชื่อก็จะย้ำเสมอว่านักเรียนจะต้องจับปากกาให้ทำมุมเฉียง 45 องศานะคะ ต่อไปบรรทัดที่2นะคะ ตัวพอพานตรงขีดตรงกลางจะขึ้นเท่ากันกับ หัวพอพานนะคะ ซึ่งจะต่างกันกับตัวฝอฝาหรือว่าตัวผอผึ้งนะคะ นี่เห็นไหมขีดลงมา แบบนี้ อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวพอพานเสร็จแล้วต่อไปนะคะ เรามาดูว่าเราจะคัดตัวไหนต่อไป พอพานแล้วก็ต้องเป็นตัว for fun นะคะ ตัว for fun ตัวนี้ ฟอฟันก็จะคล้ายกันกับพอพานเนาะแต่ว่าจะหางยาวนะคะนักเรียน โค้งเหมือนกันเลย ขีดลงมาตรงกลาง สะบัดข้อมือนิดนึงทีนี้อันนี้ แบบนี้นะคะจะเกินเส้นมานิดนึง เห็นไหมคะ ประมาณนี้เนาะอีกรอบนึงนะคะ ในระหว่างที่คัดนะคะ นักเรียนจะต้องมีสมาธิเนาะ นักเรียนจะสังเกตเลยว่า teacher ก็จะเงียบไปพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้า teacher พูดไปด้วยแล้วก็คัดไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้ คัดผิดนะคะ นักเรียนเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสมาธิมากๆเลยนะคะ อันนี้ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ตรงหางตรง ฟอฟันนะคะ จะเท่ากับเลข2ฝั่งนี้เห็นไหมคะนี่ เราจะฝึกมือในสมุดฝึกแบบนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนในสมุดคัดเล่มสีเขียว ถ้าเราฝึกมือในสมุดฝึกเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะไปคัดนะคะ มันจะทำให้ นักเรียนชินแล้วก็คัดได้สวยนะคะ เพราะว่าถ้าผิดยังไงก็ขอให้ผิดในสมุดฝึกเนาะ อย่าไปผิดในสมุดคัดนะคะ สมุดคัดเล่มเขียวเชื่อขอให้นักเรียนคัด ให้สวยห้ามผิดนะคะ นักเรียนห้ามผิดเด็ดขาดนะคะ พยายามมีสติแล้วก็ตั้งใจทำนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วตัวฟอฟันต่อไปนะคะ ตัวนี้เลย พอสำเภานะคะ การคัดตัวพอสำเภาเนาะนักเรียนดูนะคะ ดูตัวอย่างแป๊บหนึ่ง แบบนี้ เห็นไหมคะ สะบัด แล้วก็โค้ง ต่อไปนะคะ ลากไปด้านหลัง แบบนี้ จากนั้นลากลงมา สะบัดข้อมือเห็นไหมคะ อีกรอบนึงนะคะ อีกรอบนึง แบบนี้นะคะนักเรียน อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเชื่อจะทำให้ดู ตรงนี้เห็นไหมคะ จะเป็นช่องใหญ่ที่เป็นอยู่ตรง เลข3พอดีเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้จะโค้งแบบนี้พอดีนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตเนาะ นักเรียนต้องฝึกสังเกตด้วยนะ เห็นไหมคะ ลากไปด้านหลัง แล้วก็ขีดเส้นตรงลงมาแบบนี้ อีกบรรทัดหนึ่งนะคะ พอสำเภาเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปตัวมอม้า มอม้าจะมีทั้งหมด4 step นะคะ นักเรียนดูนะ นี่ ทั้งหมด4 step นะคะ step แรก แบบนี้ เห็นไหมคะ ต่อไป 2 แล้วนะ ต่อไปนะคะ 3 และ 4 อีกรอบนึงนะ แบบนี้ ก็ได้นะคะนักเรียน ขึ้นอยู่กับว่า เราจะ ให้เป็นเหลี่ยมหรือว่าไม่เป็นเหลี่ยม แบบนี้นะคะ พอเราคัดในสมุด ฝึกแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนาะเราก็จะไปคัดในสมุดคัดนะคะ ในสมุดคัดเริ่มจากเขียน ครั้งที่ก่อนนะคะ ตรงนี้ ครั้งที่2วันที่8ทอจุด ยอจุด6 4แล้วก็ ใช้ ปากกาแดงกับไม้บรรทัดนะคะขีดเส้นตรง ครั้งที่แบบนี้ นะคะแล้วเราก็เริ่มคัดกันเลย เริ่มจาก ตรงที่มี แบบร่างไว้ให้เราก่อนนะคะ แบบนี้ ต่อไป แบบนี้นะคะ ซึ่งในสมุดคัดอันนี้ของเราจะ เว้น เป็น2ช่องนะคะนี่เห็นไหม1 2แล้วก็คัด1 2แล้วก็คัดอย่างนี้นะคะ ต่อเลยนะคะนักเรียน ถ้าเราฝึกมือชินแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะคัดออกมาสวย พอผ่านเสร็จแล้วนะคะต่อไป for fun ด้านนี้จะซึมนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะเริ่มจากตรงที่เป็น นี่แบบที่เขาร่างไว้ให้เราก่อนนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ อันนี้นักเรียนต้อง กะนะคะว่าจะให้ยาวขึ้นประมาณไหนนะคะไม่ยาวมากจนเกินไปแล้วก็ ไม่สั้นมากจนเกินไปนะคะนักเรียนต้อง รู้จักความพอดีนะคะนี่ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พยายามจับปากกาให้ทำมุมเฉียง 45 องศาเนาะ เชื่อก็จะย้ำนักเรียนอย่างนี้ทุกๆสัปดาห์นะคะทุกๆครั้ง ฟอฟันเสร็จแล้วต่อไปพอสำเภานะคะ นักเรียนค่อยๆคัดนะคะอย่ารีบนะคะนักเรียน อย่ารีบนะคะไม่ใช่รีบจนแบบ งานต้องเสร็จเดี๋ยวนี้ต้องเสร็จเดี๋ยวนี้ไม่เอานะคะ ค่อยๆทำตั้งใจให้งานออกมาสวยแล้วเป็นงานที่มีคุณภาพนะคะนักเรียน นี่แบบนี้ต่อไปตัวสุดท้ายตัวมอม้านะคะ มอม้า แบบนี้นะคะนักเรียนแบบนี้แต่ทีนี้ อันนี้คือ ของสัปดาห์นี้นะคะประมาณนี้ แบบนี้นะคะ นี่เลย ทีนี้สำหรับนักเรียนคนที่ teacher ให้คัดสองเส้นใช่ไหมคะ นี่ เราก็เริ่มคัดแบบนี้เหมือนเพื่อนเลย อย่าลืมว่าจะต้องเขียนครั้งที่แล้วก็วันที่ทุกครั้งนะคะ ดูตัวอย่างสำหรับคนที่ คัดแบบสองเส้นนะคะ เหมือนกันค่ะเราก็จะเริ่มจาก ที่เขา มีแบบร่างไว้ให้เราแบบนี้เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ teacher อนุญาตนะคะให้คัดแบบสองเส้นเนาะ คนไหนที่ teacher ยังไม่ได้อนุญาตนักเรียนอย่าเพิ่งคัดนะคะอย่าเพิ่งคัดแต่ถ้าอยากลองที่จะคัดเหมือนเพื่อนก็ได้แต่อย่าเพิ่งคัดลงในสมุดฝึกกับสมุดคัดนะคะ ให้คัดใส่กระดาษอย่างอื่นไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะต้องฝึกให้ ชำนาญก่อนนะคะเราถึงจะมาคัดแบบนี้ได้เนาะ คนที่คัดแบบสองเส้นอันต่อไปนะคะนักเรียน ตัว for fun คนที่ teacher อนุญาตให้คัดแบบ2เส้นคือคนที่มี พื้นฐานนะคะ เส้น แบบพื้นฐานได้แม่นยำเรียบร้อยแล้วนะคะ teacher ถึงจะ อนุญาตให้คัดแบบ2เส้นนะคะ ฝึกคัดเนาะ คนไหนที่ ยัง ความชำนาญในการคัดเส้นพื้นฐานยังไม่แม่น teacher ก็ยังไม่ได้ให้ทำนะคะ คล้ายกันนะคะนักเรียน คล้ายกันกับการคัดแบบ พื้นฐานเลย แต่ว่ามันจะดัดแปลงโดย คัดแบบ2เส้นแบบนี้ทีนี้เราก็จะต้องแยกให้ออกว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนแล้วมันจะเชื่อมกันยังไงนะคะนักเรียน ตัวต่อไปพอสำเภา นี่ ต้องสะบัดข้อมือด้วยนะคะนิดนึง เพื่อให้เส้นมันเชื่อมกันนะคะ เนี่ยต้องเส้นมันต้องปิดอย่างนี้นะคะนักเรียน เส้นต้องปิดนะคะ แบบนี้ต่อไปตัวสุดท้ายตัวมอม้า มอม้านะคะ นักเรียนคนที่คัดแบบ2เส้นนะคะ นักเรียนต้องพยายาม คัดให้เส้น ชิดปิดทุกเส้นนะคะ นักเรียนไม่ใช่เปิดเส้นมานะ ไม่สวยเนี่ยเปิดแบบนี้ไม่สวยนะคะ ต้องปิดด้วย แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีค่ะ